สวัสดีคุณลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลาทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วจากช่องเอ๋เรือนทอ ช่องเผยแผ่บารมีของหลวงปู่มหาศิลา มากันแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกศิษย์ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มากด้วยบุญบารมี ท่านเจ้าของธุรกิจเจ้าของโรงงาน แล้วก็ เจ้าของกิจการต่างๆนะคะ วันนี้เอก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กันอีกเช่นเคย อย่าลืมสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการฟังธรรมเนาะเมื่อฟังแล้วก็อย่าลืมนำกลับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเองด้วยนะคะ ใครที่สนใจจะบูชาวัตถุมงคลก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะที่ 0924360245 นะคะ ช่วงนี้ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยก็มีการจัดสร้างในแต่ละรุ่นนะคะ ก็จะมีการ จำกัดจำนวนเนาะ แล้วก็ไปบูชาที่วัดก็ค่อนข้างที่จะจำกัดจำนวนเนาะ ทำให้ความต้องการมากกว่าเนาะมากกว่าการ สร้างวัตถุมงคลขึ้นมา ราคาของวัตถุมงคลก็เลยมีราคาที่ค่อนข้างที่จะ สูงนะคะ แต่ด้วยพลังศรัทธานะคะ พลังศรัทธา ความเลื่อมใสความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามของ หลวงปู่เนี่ยทำให้ศิษยานุศิษย์ ก็พร้อมที่จะบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ นะคะ เพื่อนำไป เขาเรียกอะไรอะ <laughs> ไป ไว้กับตัวเองอะเนาะ ก็อยากจะมีไว้ครอบครอง อยากจะมีไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะคะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ เครื่องรางก่อนนะคะ เครื่องรางตอนนี้ก็ได้เข้ามา มีทยอยเข้ามานะคะ เครื่องราง อย่าลืมหมั่นหาหมั่นทำหมั่นทานนะคะ หลวงปู่ได้สอนไว้ตลอดว่า ต้องไม่ลืมหมั่นหาหมั่นทำแล้วก็หมั่นทานนะคะ วันนี้เอมีตะกรุดใบลานนะคะ ใครที่กำลังรอตะกรุดใบลาน มาพร้อมรูปแบบนี้เลยนะคะ เป็นตะกรุดใบลานนะคะ ตะกรุดใบลาน ที่หลวงปู่เมตตาเขียนให้นะคะ ม้วนแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมไว้เรียบร้อยนะคะ ตะกรุดใบลาน ตะกรุดใบลานแบ่งบูชาที่ 890 บาทนะคะ ได้รูปแล้วก็สายสิญจน์ไปแบบนี้นะคะ ตะกรุดใบลาน 890 บาทนะคะ มีแค่ 2 ดอกเท่านั้น รายการต่อไปเป็นเหล็กไหลนะคะกำไลข้อมือเหล็กไหล ในแต่ละรอบที่เอกได้มานะคะ ราคาจะ น่าจะราคาไม่คงที่นะคะ เพราะว่า บางรอบได้มาสูง บางรอบได้มาต่ำก็แบ่งตามต้นทุนเนาะ รายการนี้นะคะเป็นเหล็กไหล เป็นเหล็กไหลเป็นยางยืดนะคะ ใส่ได้ใส่ข้อมือได้ถนัดมือเลยนะคะ แบ่งบูชาที่399 บาทนะคะ รายการนี้เป็นกำไลมะขามแก่นมะขามนะคะ เป็นตัวเดียวกับ ประคำที่หลวงปู่ใช้อธิษฐานจิต ใช้ภาวนาอธิษฐานจิตนะคะ แล้วก็อันนี้ออกที่พระธาตุหมื่นหิน มียันเหนือดวงตรงนี้นะคะ แล้วก็มี เลเซอร์พระธาตุหมื่นหินไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเอาออกให้ชม ขออนุญาตแกะออกมาให้พี่ๆชมกัน นะคะ จะได้เห็น นี่นะคะเป็นยันเหนือดวง แล้ว ก็จะมี เลเซอร์พระธาตุหมื่นหินไว้ตรงนี้ นี่เลย รายการนี้ไม่ได้มีรันเลขนะคะ แต่ว่าเลเซอร์วัดพระธาตุหมื่นหินไว้ชัดเจนเลย นะคะ นี้ออกจากวัดโดยตรงนะคะ ออกจากวัดโดยตรง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ 100% แบ่งบูชาที่900 บาทนะคะ 900 บาท ตะกรุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ เขาทำออกมาแบบใส่ข้อมือนะคะ แบบใส่ข้อมือ เผื่อพี่ๆหลายๆท่านเนาะเต็มคอไปหมดแล้ว แต่อยากจะขึ้นอีกนะคะ นี่เลย ตะกรุดนะคะ อันนี้เป็นยันฟูๆขึ้นมาเลยนะคะ เป็นยันเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงานการค้า หรือ ในเรื่องของธุรกิจต่างๆนะคะ จะมีแต่เรื่องดีๆ รุ่งเรืองแล้วก็เฟื่องฟูอยู่ตลอดเวลานะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่500 บาทนะคะ แล้วก็มีตะกรุดแบบขึ้นคอ รุ่งเรืองเฟื่องฟูเหมือนกันนะคะ เขาจะทำออกมาหลายแบบนะคะ รุ่งเรืองเฟื่องฟู ตรงนี้บางรายการตรงนี้จะเป็นสีทองก็มีนะคะ แต่ข้างในนี้เป็นออกสีเงินเงินนะคะ ของเอจะมีเป็น ตรงหัวท้ายที่ปิดเป็นสีนาคนะคะ เป็นสีนาคเนาะ ข้างในก็ประกอบไปด้วยคาถาของ รุ่งเรืองเฟื่องฟูเป็นรู้สึกว่าจะมีเป็น เห็นไหมคะ เขาจะฟูๆขึ้นมา ไฟสะท้อน นี่เป็นคาถานะคะที่ฟูฟูขึ้นมาเลย ธุรกิจทุกอย่าง รุ่งเรืองเฟื่องฟู รายการนี้แบ่งบูชาที่ 499 บาทเท่านั้นนะคะ 499 บาทเท่านั้น แล้วก็รายการต่อไปเนี่ยเป็นตะกรุดเหมือนกันนะคะ ตะกรุดรุ่นนี้ทำจาก แผ่นตะกั่วนะคะ แผ่นตะกั่วจานหลวงปู่เนี่ยได้เขียนยันลงไปให้นะคะ ยันรวยนะคะ ใครอยากรวยมีรันเลขด้วยนะคะ มีรันเลขด้วย มีรันเลขไว้นะคะ ตรงนี้ รายการไหนที่สร้างจำกัดเขาก็จะมีการรันเลขนะคะ ตรงนี้ก็มีคำว่ารวยนะคะ รายการนี้รู้สึกว่าจะสร้าง 59,999 ถ้าจำไม่ผิดเนาะ บางรายการเออาจจะบอกจำนวนการจัดสร้างผิดไปนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ แต่ละรุ่นเนี่ยเอก็เลยอาจจะจำผิดเนาะ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ แล้วก็มีโค้ด พระธาตุตรงนี้นะคะ อันนี้สามารถขึ้นคอได้เลยเพราะว่า เขามีเชือกให้เนาะ ทุกดอกนะคะ ทุกดอก ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเอียงนิดๆนะคะ จะเอียงนิดๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ 390 นะคะ ราคาเบาๆก่อนนะคะ ราคาเบาๆ แล้วก็รายการต่อไปที่จะนำมาแบ่งกันในวันนี้นะคะ เป็นเบี้ยแก้ <coughs> เป็นเบี้ยแก้จนนะคะ เบี้ยแก้จน อันนี้เป็นออกรุ่นแรกๆเลยพระธาตุหมื่นหินนะคะ ออกที่พระธาตุหมื่นหินเป็นรุ่นแรกๆเลยนะคะ เบี้ยแก้จน รายการนี้แบ่งที่ 500 บาทนะคะ 500 บาทเท่านั้น ประกันแท้ให้ 1,000,000% แล้วก็ยังมีเบี้ยแก้ของ ธรรมอุทยานนะคะ ดูดีๆนะคะ ถ้าราคาไม่ถึง 500 นี่ ถ้าต่ำกว่านั้นต้องคิดแล้วล่ะ <laughs> เบี้ยแก้จนนะคะ ธรรมอุทยานมีรันเลขให้ครบนะคะ มีรันเลขแล้วก็มียัน รวยเงินนะคะ ทองรวยเงิน รวยเงินทองนะคะ มีรันเลขแบบนี้ รายการนี้แบ่งบูชาที่ 900 บาทนะคะ เฮงรวยเงินทอง ใครอยากรวย ค่ะ รายการต่อไป เป็นเหรียญเจริญพร เหรียญเจริญพรล่างพี่สวยมาก เหรียญเจริญพรล่างนะคะ 77 เนาะ ออกที่สวนสงแกเปะนะคะ อยู่ในซีนแบบนี้นะคะ ซีนเดิมแบบนี้เลย รายการนี้เป็นเลขสวยนะคะ เป็นเลขสวย เป็นเลข 18 นะคะ เลข 18 แล้วก็มียันตรงนี้ชัดเจนนะคะ ดูขอบนะคะ ขอบต้องสวยชัดแบบนี้ เจริญพรนะคะ เจริญพรล่างเนาะ หลวงปู่มหาศิลาผิวกำลังลุ้งเลย เลขสวยด้วยนะคะ เลข18เรามาดูกันว่าหลวงปู่จะเลือกใครนะคะ พระมีเจ้าของนะคะ รุ่นเมตตามหานิยมนะคะ วัดโพสีสะอาด เมตตามหานิยมออกปี64นะคะ ออกปี64รายการนี้แบ่งบูชาที่ 4,990 บาทเท่านั้นนะคะ มี2เหรียญ มี2เหรียญนะคะ รีบตัดสินใจเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ยังไงพระของหลวงปู่เนี่ย หายากแน่นอนนะคะ ใครที่เจอแล้วพร้อมแล้วรีบเลยนะคะ หลวงปู่จะเลือกไปอยู่กับใคร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะ เจริญพรล่างนะคะ แต่เป็นเลข เลข70นะคะ70เลขนี้เลขเมื่อกี้เป็นเลขเขาเรียกเลขโซนวันเกิด แล้วก็เป็นเลขมงคลนะคะ เลข8นี่นะคะ อุ้ยอันนี้เลข9ค่ะ90 90นะคะ นี่ก็เลขสวยเนาะแต่ว่าไม่ได้อยู่โซนวันเกิดนะคะ รายการนี้แบ่งที่ 4,500 นะคะ 4,500 บาทเท่านั้น ใครพร้อมนะคะ ใครพร้อมกิ้งกลางเข้ามาได้เลย 0924360245 ของแท้ไม่ได้มากันง่ายๆ ไม่ได้มากันบ่อยๆ เนาะ เพราะฉะนั้นใครพร้อมรีบเลยนะคะ รีบเลย รายการนี้แบ่งบูชาที่ 4,500 บาทนะคะ ใครที่กำลังรอเจ้าสัวอยู่เนาะ ตอนนี้เขากำลังที่เอจองไว้นะคะ เขากำลังทยอยจัดส่งให้ แต่ก็ยังไม่ถึงคิวนะคะ ยังไม่ถึงคิวเอได้นารายจักรมาเป็นซีนเดิมแบบนี้นะคะ เป็นซีนเดิมๆพลาสติกยังหุ้มอยู่นะคะ ยังไม่แกะ <laughs> นารายจักรนะคะ นารายจักรใครกำลังมองหาอยู่ นะคะ นารายจักรแบ่งบูชาที่ 6,900 นะคะ เป็นเนื้อชนวนทองแดง เป็นเนื้อชนวนทองแดงนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย พระผงขุนแผนของหลวงปู่ นะคะ แล้วก็เป็นขุนแผนปลาไหลเผือกด้วย นะคะ เป็นขุนแผนปลาไหลเผือกมีตะกรุดสองข้างแบบนี้เลย รายการนี้เป็นพระขุนแผน แล้วก็มีผงกรรมฐาน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรราบรื่นไปหมดนะคะ เพราะว่ามี ปลาไหลเผือกจับก็ไม่ได้มัดก็ไม่อยู่นะคะ คนมันจะรุ่งเรืองนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากรุ่งเรืองเนาะใครอยากจะปังไปพร้อมกับ ช่องเอ๋เรือนทอนะคะ ก็บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ไปได้เลยเนาะเราจะรวยไปพร้อมๆกันนะคะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ 5,590 บาทเท่านั้น มีไม่มากแล้วนะคะ พระแท้มีไม่มากแล้ว รายการต่อไปนะคะที่จะนำมาแบ่งเจริญพรบนก็มีนะคะ เจริญพรบนยังอยู่ในถุงซีลนะคะ อยู่ในถุงซีล รายการนี้ก็สวยไม่แพ้เจริญพรล่างเลย แต่ว่ารายการนี้จะเป็นหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะคะ เลข9774นะคะ เรามาดูกันว่าหลวงปู่จะเลือกไปอยู่กับ พี่ๆท่านใดนะคะ ใครจะเป็นผู้มีบุญนะคะ มีจองหลายท่านแล้วนะคะ แล้วก็เงียบไปเนาะ มีจองรายการนี้หลายท่านแล้วแล้วก็เงียบไป บางท่านก็แจ้งว่าทุนทรัพย์ยังไม่พร้อมนะคะ รายการนี้นะคะ วัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ พุทธคุณ หลวงปู่บอกว่าเพชร หินกรวดของหลวงปู่เนี่ยจะแพงกว่าทองคำนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นไปได้แล้วจริงๆนะคะคำของหลวงปู่เนี่ยวาจาสิทธิ์จริงๆเนาะแล้วก็รู้ล่วงหน้าด้วย นะคะ รายการนี้ผิวลุงลุงเลย 4,990 บาท นะคะ มีองค์เดียวเท่านั้นตอนนี้นะตอนนี้นะคะ ใครกำลังมองหาอยู่รีบๆเลย แล้วใครอยาก มีเงินล้านโดยฉับพลัน หล่อลอยองค์บาทเงินล้านหลวงปู่มหาศิลา นะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเมฆพัด เห็นไหมคะ อุ้มบาทรอรับทรัพย์เลยนะคะ รอรับเงินล้านเข้าบาทเนาะมีเมฆพัดกับอันปาก้านะคะ แบ่งราคา 3,900 บาทราคาเดียวกันเลย ใต้ฐานก็มีอุดมวลสารแบบนี้เลย เน้นๆเต็มๆเลยนะคะ รายการต่อไป เป็นมหามนหมื่นศิลา เป็นเหรียญกลมๆนะคะ เหรียญกลมๆเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ ที่เขาเรียกกันว่า เหรียญบาทน้ำมนต์เป็นแบบนี้นะคะ เลข 424 นะคะ ต่อโค้ด ชัดเจนนะคะ ต่อโค้ดชัดเจน รายการนี้แบ่งบูชาที่ 3,990 บาทนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ แต่ว่าชุบทองคำ 24K เป็นรุ่นแรกของวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ จัดสร้างแค่ 2,500 เท่านั้นนะคะ 2,500 เหรียญเท่านั้นนะคะ รายการนี้ ยังอยู่ในถุงอยู่เนาะ 3,990 บาทเท่านั้น วันนี้นะคะ เอกก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันกันประมาณนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านใดที่พร้อมนะคะ ที่จะบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ไปครอบครองนะคะ ก็โทรหาเอได้เลย 0924360245 นะคะ อย่าลืมหมั่นหาหมั่นทำหมั่นทานนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เอ๋เรือนทอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ